อ่ะโอเคนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็เราจะไปกันแบบเรียบๆสบายๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะอาจจะพูดน้ำเยอะกว่าเนื้อนิดนึงนะครับ ก็จะมารีวิวในสไตล์ผมแล้วกันนะครับผมฟังไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ แนะนำถ้าเกิดก็แนะนำสำหรับคนที่สนใจหูฟังตัวนี้จริงๆนะครับผมถ้าเกิดว่าต้องการจะดูรีวิวผ่านๆก็ คลิปผมยังไม่แนะนำนะก็จะพยายามรีวิวแบบค่อยๆอ้อมๆไปแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับที่จะมารีวิวนะครับเป็นหูฟังที่ อ่า เป็นหูฟังที่ออกแนว งานดนตรีแบบ professional หรือว่างานมืออาชีพนะครับและเป็นหูฟัง True Wireless นะครับจะบอกว่าตัวนี้เป็นหูฟัง True Wireless ของช่องด้วยที่เอามารีวิวนะครับ ก็ เล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้คือหูฟัง True Wireless ตัวก่อนเนี่ยผมเป็นของเป็น Sony ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรสักรุ่นหนึ่ง อยู่ไหนละไม่รู้ไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ Sony นะครับก่อนหน้านี้ใช้ True Wireless เป็น Sony สำหรับออกกำลังกาย นะครับแล้วทีเนี้ยเจ้าหูฟัง Sony ตัวนั้นนะพังเพราะว่าตกน้ำ นะครับก็ตอนนี้รออะไรเปลี่ยนอยู่นะครับถ่านเสีย นะครับก็เลยหาหูฟังอีกตัวหนึ่งซึ่งเอามาใช้แทน นะครับ และ ตอนนั้นนะก็คิดแล้วว่า ช่วงนี้เริ่มเริ่มทำงานด้านเสียงบ่อยขึ้นนะครับก็เลยอยากหาหูฟังที่แบบมันสามารถ ear training ได้ก็คือปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้การ ear training ด้วยการใช้หูฟัง Monitor แบบมีสายนี่แหละครับเสียบโทรศัพท์แล้วก็เอาไปฟังในทุกที่แล้วคราวนี้มันเกิดความไม่สะดวกมากก็เลยไปซื้อ True Wireless นะครับหาซื้อ True Wireless มา search หาข้อมูลอยู่ครับว่า True Wireless ตัวไหนที่ให้เสียงโทน Monitor ก็คือสามารถเอาไปใช้ในการ Monitor มีความแฟลต อะไรอย่างเงี้ยฮะหาจนไปเจอกับเจ้าหูฟังตัวเนี้ยนะครับเจ้าหูฟังตัวนี้มีชื่อว่า Fender Tour นะครับสำหรับคนที่ เล่นลำโพงหรือว่าเป็นนักดนตรีที่เล่นกีตาร์อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้จักแบรนด์นี้อยู่พอสมควรนะครับ Fender เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีมันเป็น แบรนด์กีตาร์นะครับ กีตาร์ Fender ถ้าทุกคนรู้จักใช่ไหม ก็จะเด่นในเรื่องของกีตาร์ที่เป็นกีตาร์ทรง Strat นะครับผมนั่นแหละแล้วก็ทำเกี่ยวกับพวกแอมป์พวกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมาทางนั้นนะครับก็คือเป็นเป็นแบรนด์ทางดนตรี นะครับไม่ใช่แบรนด์ที่แบบเหมือนโซนี่เหมือนอะไรเงี้ยที่เป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้ามาก่อนแล้วมาทำพวกเครื่องเสียง นะครับอันนี้ก็จะค่อนข้างเฉพาะทางอยู่พอสมควรนะครับผมให้โทนให้ character ที่ ฟังแล้วก็รู้เลยว่าเป็น Fender นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับตัวกล่องของตัวเจ้า Fender เนี่ยอ๋อลืมบอกนะครับก็ ราคาเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวทุกคนจะเข้ามาดูในช่องผมจะนึกว่าทุกทุกตัวมันต้องราคาประมาณพันต้นๆหรือไม่ก็ไม่กี่ร้อย ตัวนี้ค่อนข้างจะแพงนะครับประมาณ หกพันเก้าร้อย ถ้าราคาเต็มนะแล้วก็แต่ว่าช่วงนี้ Shopee ลดราคาอยู่เหลือประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับนี่ขนาดลดราคาแล้วนะยังเหลือ สามพัน กว่าบาทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ราคาไม่ได้เล่นเลยนะครับ แล้วก็วัสดุอะไรต่างๆเนี่ยก็เกริ่นไว้ก่อนว่าก็ทำมาไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องเสียงเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ ในแง่ของการเป็น Monitor แล้วก็ในแง่ของการทำ ear training นะครับ ก็เดี๋ยว เริ่มจากอะไรดี อ่ะ เริ่มจากกล่องแล้วกันนะครับ ก็ผมอะ unboxing ไปแล้ว ผมใช้มาประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ ก็อยู่กับมันมาพอสมควร ทำให้รู้ถึง บุคลิกเสียง แล้วก็ศักยภาพของมันนะครับ อันนี้คือกล่องของมันนะครับ เป็น Fender ข้างหลังสีแดงนะ ข้างหน้าสีดำนะครับ อันนี้ผมสั่งจากร้านมั่นคงนะครับ อ่า ก็จะมีข้างหน้านี้ก็คือเวลามาปุ๊บเราก็สามารถเปิด แล้วก็มันจะมีกระจกอยู่ข้างหน้าครับ แป๊บนึงนะ จำไม่ได้แล้วเปิดยังไงนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เหมือนมันจะมีแถบ อ่า นี่เห็นไหมปุ๊บ สามารถดึงตรงนี้แล้วเปิดเห็นไหมฮะ ก็เปิดอย่างนี้นะครับ ข้างในก็จะใส่กล่องนี้ไว้นะครับ อันนี้ผมทำให้เห็นภาพเฉยๆนะ ก็คิดว่าคงจะมีคนแบบรีวิวแล้วให้เห็นแล้วล่ะว่ามันอยู่สภาพไหนอะไรยังไงนะ มีหูฟังอย่างนี้สองลูกนะครับ ข้างในก็จะมีแบบพวกจุกหูฟังอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็ต้องแกะไอ้พวกโฟมพวกนี้ออกมานะครับ นี่ นะฮะ อ่า นี่ก็จะมีจุกหูฟังที่เขาแถมมาให้ ผมไม่ใช้จุกหูฟังเดิมที่เขาแถมมาให้นะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จเป็น Type C มาให้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะ ผมมี Type C เยอะนะครับ ก็เลยขว้างไว้ในกล่อง นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ unboxing แบบรีบๆนะครับ เจ้าตัวหูฟังนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ลักษณะตัวหูฟังก็จะเบาบางพอสมควรเลยนะครับ เบามากนะครับ น้ำหนักนี่แบบ เอ๊ะ หูฟังตัวละ เจ็ดพัน จริงหรือเปล่าวะ ทำไมรู้สึกไม่หนักเลยนะครับ วัสดุก็ดูก้องก้องแงงแก๊งนั่น แต่ว่าเป็น เป็นวัสดุขึ้นรูปนะครับ ปริ้น ทรี ดี นะครับ ดูเหมือนจะก้องแก๊งนะครับ ดี แต่ว่าเวลาจับอะไรเงี้ย ก็คือมัน มันไม่เสียเชฟมันเลยนะครับ ก็คือ มันเบานะครับ แต่ว่าแข็งแรงมาก นะครับ แต่ก็ระวังเรื่องน้ำหนักนิดนึงนะครับ น้ำหนักก็เบาเกินไปนะครับ แต่ว่ามีข้อดีอยู่น้ำหนักเบานะครับ ใส่สบาย นะครับ แวบแรกที่สัมผัสมันนะครับ ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เฮ้ย มันหูฟังราคา เจ็ดพัน กว่าจริงหรือวะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เออ อืม มันไม่น่าจะ เจ็ดพัน นะนะ ตัวยิ่งตัวเคสเนี่ย ยิ่งหนักเลยนะครับ เหมือนจะเป็นวัสดุที่เป็นวัสดุแบบรีไซเคิลนะครับ สองร้อย อะ <laughs> ตัวราคาเคสเนี่ยดูเหมือน เหมือนหูฟังตัวละ สองร้อย เลย เหมือนของมี่อะนะครับ ก็นั่นแหละ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เพราะว่า Fender ก็ เวลาเขาทำอะไรพวกนี้มันก็จะประมาณนี้อยู่แล้ว คือเขาคงจะเน้น texture ให้มันเหมือนพวกกล่องแอมกล่องอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกระเป๋ากระเป๋ากีตาร์นะครับ ซีรีส์ทัวร์ของเขา นะครับ ก็ นั่นแหละฮะ มองข้ามไปนะครับ เรามาคุยกันเรื่องเสียงดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้เป็นหูฟังที่ ให้โทนที่ balance แล้วก็มีความแฟลตในตัวเองค่อนข้างสูงพอสมควร นะครับ แต่ ย้ำนะฮะว่าแต่นะครับ มัน มันไม่ได้แฟลตสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้แฟลตร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือมันมันโทนโดยรวมมันอะก็คือแฟลตเออ นิยามของคำว่าแฟลตก็คือ เป็นให้เสียงที่มีระนาบเท่ากันหมดนะครับ ก็คือ ทางต้นทางส่งมายังไงไอเนี้ยก็จะส่งมาเท่านั้นนะครับ จะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือ volume อ่ะต้นทางส่ง volume ที่ย่านความถี่เท่านี้ มาที่ gain ประมาณเท่านี้มันก็จะส่งออกมาเท่านี้ซึ่งหูฟังปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นหูฟังที่แบบติด color หรือว่าหูฟังที่เป็นหูฟัง iPhone เงี้ย ย่านที่เป็นย่านตลาดเลยนะ หูฟังตลาดตลาดเลย ย่านที่เป็นย่านต่ำต่ำกว่าร้อยหรือว่าแบบย่านที่แบบย่านที่แบบโทนที่แบบ กระเดื่องอยู่ หรือย่านที่เป็นตัวหัวโน้ตเบสอยู่เนี่ย จะถูกเร่ง gain ขึ้นมานะครับ ก็คือมันจะดังขึ้นนะครับ แล้วมันจะถูกโยก phase นะครับทำให้ย่านต่ำพวกนี้ phase ลอยขึ้นไปนะครับ ไปบังย่านกลาง ย่านสูงทำให้เนื้อเสียงโดยรวมมันมีความอุ่นมากขึ้น นะครับ แต่สำหรับตัวเนี้ย จะให้ character ของความเป็น Monitor ก็คือ phase จะอยู่ในที่ของมันนะครับ ก็คือจะไม่กวนกันมากนะครับ แล้วก็ volume นะครับ ทางต้นทาง Sound Engineer บิดมาเท่าไหร่ คุณก็จะได้ยินเท่านั้นนะครับ โดยรวมแล้วก็คือให้โทนที่เป็นกลางพอสมควรนะครับ เรื่อง detail เสียงเนี่ยผมไม่คุยนะ ก็คือ มันเป็นหูฟังราคา เจ็ดพัน ที่คุ้มราคา เจ็ดพัน ของมันนะครับ ก็คือคุณจะหาเสียง Monitor ประมาณ เจ็ดพัน เนี่ย ราคาประมาณเนี้ยแบบมีสายก็คือก็จะอยู่แถวๆนี้เหมือนกัน นะครับ คือตัว เจ็ดพัน เนี่ยเสียงมันจะโทนนี้หมดอ่ะ เจ็ดพัน หมื่น หมื่นถึง หมื่นห้าพัน เนี่ยเสียงมันจะประมาณเนี้ยนะครับ ก็ไม่ได้ห่างอะไรกันมากนะครับ ก็ คงจะออกแบบมาแค่ให้เรื่องเสียงนะ เพราะว่าเรื่องอื่นเนี่ยก็คือพังหมดเลยนะครับ ถามว่าเครื่องดนตรีเวลาใช้เสียงทำเสียงออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ ก็ก็ character monitor เลยนะครับ ต้นทางส่งมายังไง ไอตัวนี้ก็ส่งให้คุณอย่างนั้น นะครับ มันจะไม่มีการรีวิวที่ลักษณะเหมือนแบบหูฟัง color บางประเภทเนี้ย ซึ่งกระเดื่อง จะคล้ายๆกันหมด หรือเบสมันจะมาเยอะ มีมวลกระแทกกระทั้นอะไรแบบนั้นไม่มีนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าต้นทางส่งมากระแทกมันก็กระแทก ต้นทางส่งมาไม่กระแทกมันก็ไม่กระแทกนะครับ แต่นะครับแต่ อันนี้เราคุยกันเรื่องย่านก่อนนะ ย่านกลางกับย่านต่ำของตัวเนี้ย ผมมีความรู้สึกว่าเขาจะใส่คอมเพรสเซอร์ ก็คือการทำให้เนื้อเสียงอะครับมันมันเกาะกลุ่มกัน นะครับ แต่แต่ไม่ได้หมายความว่า อ่ามันมันมันเสียการตอบสนองย่านที่แบบเขาเรียกว่าเป็นกลางไปนะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่า dynamic ของมันอะมีความจับก้อนจับกลุ่มกันมากเป็นพิเศษในกลุ่มของย่านต่ำแล้วก็ย่านกลางทำให้ตัวเนี้ยเวลาฟังแล้วอะมันจะให้ความรู้สึกขาของย่านต่ำที่อ่ามีมวลเขาเรียกมีมวลปะทะที่ค่อนข้างจะเยอะขึ้นมานิดนึง ย่านกลางก็ค่อนข้างจะพุ่งขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วตัวหัวเนื้อตัวเนื้อของเสียงอ่ะมันก็จะเยอะขึ้นมานิดนึง อันเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นความติด color หน่อยๆของมันนะครับ มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือมันทำให้ฟังง่ายขึ้น และสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งปกติหูฟัง Monitor ปกติก็แทบจะไม่มีใครเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว นอกจากนั่งทำงานอยู่หน้าจอถึงจะใช้กันนะครับ หรือขึ้นบนเวทีถึงจะใช้กันนะครับ เจ้าตัวนี้จะมี character ของย่านต่ำแล้วก็ย่านกลางที่เหมือนติดคอมเพรสเซอร์ขึ้นมาหน่อยๆทำให้เนื้อเสียงมันมีความเกาะกลุ่มกันนิดนึงนะครับทำให้รู้สึกว่าฟังแล้วไม่แห้งจนเกินไปนั่นเองนะครับผมซึ่งปกติ Monitor จริงๆเนี่ยถ้าฟังแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกแห้งมาก แต่ตัวเนี้ยแห้งเหมือนกัน ถามว่าแห้งไหมแห้งเหมือนกัน แต่ก็ไม่แบบไม่ได้แห้งขนาดนั้นอะคือแบบเหมือนคุณซื้อก๋วยเตี๋ยวมา แล้วคุณเหยาะน้ำปลาไปนิดนึงอะจะ feel นั้นเลยนะครับ แล้วก็เรื่องเสียงก็หลักๆประมาณนี้นะ ตัวปลายแหลมเนี่ยไม่ได้ทอดนะครับ ไม่ได้ปลายแบบพุงกริ้งบุ้งมิ้งอะไรประมาณขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้สุดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้อย่าคาดหวังเรื่องความแสบหูนะครับ เรื่องเสียดสีอะไรอย่างเงี้ย คือจะไม่เสียดหูเลยนะครับ ตัวเนื้อเสียงจะมีความเนียนสูงมากนะครับ เนียนแบบเนียนกิ๊บเลยนะครับ แต่ว่าย่านปลายเนี่ยไม่ค่อยเป็นประกายเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับมันก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเสียงที่แบบซิ่งซิ่งเสียดหูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าลองไปเช็คกับเขาเรียกว่าเพลงบางเพลงที่เป็นเพลงที่ถูกเขาเรียกว่า อี คิว มาให้ซิ่งอะครับ ถามว่าเสียงมันซิ่งไหม มันซิ่งครับ แต่ว่าเป็นความซิ่งที่แบบซิ่งแบบแข็งๆนิดนึงนะครับ ซึ่งมันจะให้ความรู้สึกของความนิ่งและความเสถียรของเสียงในปลายแหลมเนี่ยดีมาก ก็คือเป็นเสียงที่แบบมีความเก็บตัวไวนะครับ แล้วก็แบบมีความมีเสถียรภาพของตัวปลายแหลมเนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะครับ แล้วก็เนียนมากด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลักๆ อันนี้คือในเรื่องของย่านนะฮะ ตั้งแต่ต่ำไปยันสูงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อี คิว นะครับ ก็แฟตนะครับ แล้วก็เรื่องของลักษณะของความ color นิดๆหน่อยๆนะครับ ต่อไปเรื่องของความเพี้ยนและ Timbre นะครับ อ่า ผมแบ่งในแง่ของ pitch แล้วก็ Timbre นะฮะ ตัวเนี้ยถามว่าเพี้ยนไหม เอาตรงๆว่า ตอนนี้ประสบการณ์ผมอะก็อยู่ประมาณหลักหมื่นต้นๆก็แทบจะจับความเพี้ยนมันไม่ได้เลย นะครับเอาง่ายๆก็อาจจะไม่เพี้ยนเลยก็ได้นะครับถ้าเทียบกับลำโพงอะนะ อาอาจจะสู้ ลำโพงไม่ได้นะครับในเรื่องของความเที่ยงตรงบางอย่าง นะครับในเรื่องของ timbre อ่ะ timbre ก็คือความใกล้เคียงชิ้นดนตรีจริงๆ นะครับอาจจะแบบ เราเราไปวัดกับลำโพงมันก็ไม่ได้นะเส้นผ่านมันต่างกันเยอะเกินไปนะครับ ก็ นั่นแหละนะครับ ก็มีความเขาเรียกว่าใกล้เคียงเสียงเครื่องดนตรีจริงๆมากเน้นกีตาร์ <laughs> เสียงกีตาร์นี่แบบยิ่งโดยเฉพาะเป็นกีตาร์ที่ใช้เอฟเฟกต์ distortion อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหแม่งเหมือนกับฟังจาก amp เลยนะครับเหมือนมากนะครับ แต่ไม่แน่นะอาจจะแบบมาจากค่าย Fender อย่างเดียวเลย <laughs> Gibson อาจจะแบบเสียงแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างงี้อันนี้ล้อเล่นนะฮะก็โดยเฉพาะเครื่องดนตรีที่แบบเป็นเครื่องดนตรีแบบ string combo นะพวกกลองกระเดื่อง นะครับกีตาร์ โห แม่งโคตรโคตรดีเลยเหมือนเหมือนไปยืนอยู่หน้า Monitor เหมือนไปนั่งอยู่ในห้องซ้อมอ่ะคือเสียงมันแบบ เหมือนจริงแบบนั้นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับหลักๆนะคือเรื่องเสียงกับความแม่นยำนะครับประมาณนี้นะครับก็คือว่าดีนะครับสำหรับผมก็คือดี ตามราคานั่นแหละมันก็ดีนะครับแพงด้วยก็ดีนะครับแล้วก็ ต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของมิตินะครับในหลายๆเจ้าหลายๆสำนักที่ชอบรีวิวกันนะฮะจะจะบอกว่าหูฟังตัวนี้รีมิติออก กลางถึงกว้างนะครับบางบางคนบางที่หลายๆที่ส่วนใหญ่จะรีวิวว่ากว้าง เอาตรงๆนะครับสำหรับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมิติไม่ได้กว้างครับมิติค่อนข้างแคบ แต่ เป็นมิติที่แคบแต่สามารถจัดแจงชิ้นดนตรีจัดย่านได้ค่อนข้างจะดีเป็นในลักษณะของวงกลมโอบรอบหัว นะครับ ก็คือมันจะให้ความรู้สึกเหมือนคุณนั่งฟังเพลงอยู่ในห้องซ้อมกับเพื่อนที่เป็นห้องซ้อมที่มีการจัดการอะคูสติกเป็นอย่างดีนะครับเสียงสะท้อนจะต่ำทำให้คุณรับรู้ระยะเครื่องดนตรีได้สมจริงมาก นะครับ ทำให้แบบ คือระยะของเครื่องอะครับมันจะมีการจัดเรียงที่ค่อนข้างเป็นระเบียบแล้วมีการจัดช่องว่างช่องไฟกันอยู่กันเป็นที่เป็นทางที่ดีทำให้รู้สึกว่า มันเหมือนกับมันกว้างนะครับคือหลายๆครั้งเนี่ยเราชอบคิดว่าหูฟังที่แบบฟังแล้ว stage มันกว้างเนี่ย มันมีอยู่สองปัจจัยครับหนึ่งคือการจัดเรียงชิ้นดนตรีที่ดีสองคือ การใส่ reverb เข้าไปในตัวหูฟัง การใส่ reverb หมายถึงอะไรนะครับการใส่ reverb ก็คือการยัด headroom เข้าไปนะครับเหมือนคือเหมือนมันก็คือเอฟเฟกต์การทำเสียงก้องแบบนึงในการในเทคนิคของการทำเพลงนะครับเพลงไหนที่ใส่ reverb เยอะๆมันก็จะรู้สึกถึงความก้องกังวานที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย ก็คือ มันค่อนข้างแฟลตอะแล้วมันแสดงบุคลิกออกมาได้ค่อนข้างตรงไปตรงมา แต่ผมว่าเหตุผลที่ทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่ามันมิติกว้างอะ เป็นเพราะว่ามันจัดแจงย่านแล้วก็แยกตำแหน่งชิ้นดนตรีได้เป็นระเบียบ แล้วก็โอบล้อมรอบหัวเราทำให้เรารู้สึกเหมือนมันกว้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้กว้างครับ มันแคบ แต่ว่า พอมันจัดชิ้นดนตรีดีไง เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันเราเราเห็นถึงตำแหน่งอะเข้าใจไหม คือปกติแล้วถ้าหูฟังที่มันไม่ได้แพงหรือไม่ได้ดีมากอะมันจะหลอก แต่ว่าตัวเนี้ยคือมันไม่ได้หลอกครับ มันแคบแต่เป็นความแคบที่แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่ามันกว้าง นะครับ ประมาณนี้ นะฮะโอ้รีวิวมานานมาก สิบห้า นาทีนะครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจนะฮะ ก็ มันจะติดปัญหานิดนึง นี่ผมลืมรีวิวนะ คือผมรีวิวชอบรีวิวแค่เสียงอะเนาะ คือเอาเราเวลาเราซื้อหูฟังอย่างเราเราเงี้ยเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะคิดแค่เสียงใช่ไหมเราจะไม่คิดถึงเรื่องไมค์คิดถึงเรื่องการเชื่อมต่อ คิดถึงเรื่องฟีเจอร์ต่างๆ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะพูดข้อดีแล้วกัน แล้วก็ไปตบด้วยข้อเสียนะครับ ก็จะได้เอาไปชั่งน้ำหนักกันทีเดียวนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือการซีลเสียงครับ ตัวนี้เป็น Active Noise Cancelling คือไม่มีระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Active นะครับ ไม่มีไมค์อะไรคอยตัดเสียงย่านต่ำย่านอะไรนะ แต่คุณเชื่อไหม ไม่ต้องเปิดอะไรอะแค่ยัดเข้าไปในหู เสียงแม่งหายไปเยอะมาก ไม่แน่ใจว่ากี่ ดี บี แต่รู้สึกว่า เป็นหูฟังที่ใส่แล้ว fitting ปุ๊บ เงียบมากนะครับ เงียบยังกับใส่ custom เลยคุณ แบบเงียบแบบงั้นจริงๆเลยแบบเงียบแบบ นึกว่าใส่ custom อ่ะ อีกนิดนึงอ่ะ ยังยังยังเงียบไม่เท่า custom แต่แบบอีกนิดนึงจะเข้า custom ละ เพราะฉะนั้นมันจะกระทบการใช้ชีวิตประจำวันคุณสูงมาก ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใส่วิ่งข้างถนน คุณจะไม่ได้ยินอะไรเลย หรือใส่ขับมอเตอร์ไซค์ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ตัวเองอะคุณแบบ คือแบบปกติรถผมมันเป็นเครื่องดังใช่ไหม พอเนี้ยไปใส่อะเงียบกิ๊บเลย ไม่ได้ยินเลยเลยนะครับ อันนี้คือเป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะ ก็ข้อดีคือมันจะทำให้คุณ เห็นพื้นหลังของชิ้นดนตรีได้สงัดมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องใช้เสียงที่ดังมากนะครับ ในการเปิดแต่ละครั้ง ผมเปิดแค่ประมาณ สองสาม ขีดเองก็ก็อยู่ได้แล้วอะแล้วมันก็ประหยัดแบตด้วยนะครับ แล้วเปิดไม่ดังมาก ตัวนี้จะมาด้วย แอปพลิเคชันต่างๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมใช้มือถือถ่ายคลิปวิดีโออยู่นะครับ ก็เลยเปิดแอปพลิเคชันให้ดูไม่ได้นะครับ สามารถไปดู กับคลิปของชาวบ้านได้นะนะครับ Fender Tour นะครับ ลองเขียนรีวิวไปดู นะครับ แป๊บหนึ่งจะอ้วก นะครับ ก็นั่นแหละ มันมีแอปพลิเคชันนะครับ เชื่อมต่อสามารถจูน อี คิว ได้ ปรับเองได้เลยนะครับ แต่ก็ปรับได้นิดๆหน่อยๆแหละครับ มันก็ทำได้ไม่เยอะหรอกนะครับ แล้วถ้าเราปรับไม่เป็นมันก็ มันก็เท่านั้นนะครับผม แต่ก็ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะจูน อี คิว ของมันนะครับ Equalizer ก็คือการปรับย่านนะครับ ชอบเอาย่านต่ำสูงๆ ย่านแหลมเบาๆ ย่านแหลมแรงๆ อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คุณจะไปปรับเอง นะครับ แบตก็อยู่ได้ประมาณ สี่ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ก็ไม่เคยใช้จนแบตหมดนะ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ในแบบที่ทำงานอะไรแบบจริงจังอะไรเงี้ย ก็ ก็อยู่ได้นะครับ ออกกำลังกายได้สบายๆนะครับ แล้วก็ เรื่องการเชื่อมต่อค่อนข้างจะหละหลวมนะครับ คือด้วยความที่มันไม่มีปุ่มอะครับ คือผมจะชอบหูฟัง True Wireless ที่มันมีปุ่ม เพราะว่าบางทีเราไม่ต้องพกกล่องออกไปข้างนอกนะครับ เวลามันดับ แต่ผมก็ไม่รู้นะมีวิธีปลุกมันตื่นหรือเปล่า แต่ผมไม่เคยปลุกมันได้เลยนะครับ เวลาจะปลุกมันตื่นเนี่ยต้องใส่กล่องเข้าไป แล้วก็ปิดฝาเปิดฝามันก็จะตื่นแล้วก็เชื่อมต่อให้เราใหม่ แต่ถ้าเป็นตัว Sony ตัวเก่าผมอะผมสามารถกดปุ่มค้างไว้นะครับ แล้ว มันก็จะเปิดเครื่องใหม่แล้วก็เชื่อมต่อให้ในกรณีที่เราไม่ได้เอากล่องไปครับ บางทีไปออกกำลังกายเราก็ไม่อยากเอากล่องไปนะครับ ใส่กระเป๋าไปแป๊บเดียวนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อไม่ค่อยไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ อยู่ในห้างอยู่อะไรเงี้ย บางทีก็จะมีแบบการรบกวนนะครับ ซึ่งราคาประมาณนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น นะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างอื่นไม่น่ามีปัญหาแล้วนะ ผมว่าประมาณนี้แหละ จะ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับผม ก็สำหรับใครที่ถูกใจหูฟังตัวนี้นะฮะ ชื่อว่า Fender Tour นะครับผมซื้อมาใช้เองนะฮะ เพื่อที่จะเป็น ear training เออ ถามว่าเหมาะกับ กลุ่มผู้ใช้กลุ่มไหน นะครับ ใช้ออกกำลังกายได้ไหมได้นะครับ แต่ผมอยากจะให้คุณ พึงสังวรไว้นิดนึงว่ามันเป็นหูฟังที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีความแฟลต ความแฟลตในที่นี้หมายถึงความแห้ง ความแห้งก็คือเวลาคุณฟังอ่ะคุณจะไม่คุณจะไม่อิ่มเอมกับอารมณ์ของเพลงมากนัก นะครับ คือคือมันจะไม่มีการ boost ย่านใดย่านหนึ่งที่แบบโดดเด่นเป็นพิเศษ ตัวนี้ถามถามว่ายอมรับมี color หน่อยๆไหมมีครับ แต่ว่า มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น มาคุณจะรู้สึกถึงความแห้งแล้วคุณจะถ้าคุณไม่ชินกับหูฟังประเภทนี้ อย่างของผมอะผมไม่มีปัญหา เพราะว่าผมใช้หูฟังประเภทนี้มาตั้งแต่ อยู่มหาลัย ตอนนี้ทำงานได้สามปีแล้ว นะครับ ก็ ก็ชินนะครับ มันก็เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเราเราเน้นเรื่องอ่า detail ของเครื่องดนตรีมากกว่า เราเน้นเรื่องอื่นมากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรเงี้ย อาจจะสู้หูฟังที่เป็นตระกูลที่เป็นหูฟัง color ไม่ได้ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ มีหลายคนที่ซื้อมาแล้วก็นอนกล่องรอขายก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้เห็นแก่ความสวยของมันนะครับ และไม่อยากให้เห็นแก่รีวิวที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้เรื่องรายละเอียดดี ดีจริงๆครับ รายละเอียดดีมากนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดู ถ้าเป็นไปได้ก็ มันแพงเนาะ ไปลองฟังดูก่อน อาจจะไม่ชอบก็ได้ นะครับสำหรับเสียงโทนนี้นะครับ ถามว่าเหมาะกับการฟังเพลงกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมสำหรับการจูนมันมานะ ถ้าเกิดว่าคุณ ชอบเพลงแนวที่แบบเป็น dark dark เพลงร็อกอะไรเงี้ย เพลงกีตาร์แบบมีกระเดื่องอะไรเยอะๆ แบบชิ้นดนตรีแบบระยิบระยับแบบเล็กๆ ที่ไม่ใช่แบบชิ้นดนตรีที่เน้น dynamic อะเพราะว่าตัวเนี้ยมันมันมีปัญหาเรื่อง dynamic ในย่านต่ำกับย่านกลางไปแล้ว เพราะว่ามันเหมือนกับพยายามทำให้มัน color โดยการ compress มันเข้าไปนะครับ นิดหน่อยนั่นแหละ ก็เลย อืมอาจจะไม่เหมาะสำหรับเพลงที่เป็นเพลงแจ๊สหรือเพลงที่แบบ เน้นบรรยากาศพวกคลาสสิกอะไรเงี้ยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเพลงทั่วไปป๊อปตลาดเงี้ยได้นะครับ ก็รายละเอียดก็ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกแจ๊สพวกคลาสสิกเนี้ย มันอาจจะไม่ถึงนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ถูกใจนะฮะ คลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะครับ กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เพื่อติดเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะในการ หาหูฟังมารีวิวให้ต่อไปนะครับผมก็สำหรับ ตอนนี้ ผมมีหูฟังในใจที่อยากจะซื้อมารีวิวสองตัวนะครับ เป็นหูฟังที่ราคา budget เหมือนกัน นะครับ คือตัว Clark นะครับ แล้วก็ตัว ที อาร์ เอ็น อีกตัวหนึ่งที่มันเป็น Electrostatic นะครับ ก็ ใครอยากจะให้ผมเอาตัวไหนมารีวิวนะครับ เดี๋ยว ให้ร่วมกิจกรรมดีกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวลองพิมพ์มาที่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัวไหนเรตติ้งดีนะ ผมจะเอาตัวนั้นมารีวิวนะครับ อีกทีหนึ่งนะ ส่วนเดี๋ยวว่าจะจัดกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอนึกดูก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีหูฟังอยู่ สองสาม ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ซึ่งใหม่ด้วยนะครับ ใช้ สองสาม ทีนะครับ อาจจะเอามาแจกนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวลองพิมพ์กันเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะประกาศอีกทีนะครับ ในช่องนี้แหละ นะครับ โอเคสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ